โปสเตอร์ครบรอบฉลอง 5 ปีมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะ ก็พอดีนะฮะทีมงานเขาปล่อยโปสเตอร์ฉลองครบปีที่ 5 ของโปเกมอนโกโอ้โหนี่เป็นเกมแรกนะฮะในชีวิตของผมนะฮะ ที่ว่าเล่นยาวนานต่อเนื่องมานะฮะเป็นเกมมือถือเกมแรกนะครับ แต่ถ้าบน PC เนี่ยผมเล่น Warcraft นานมาก <laughs> เล่นร่วม 10 ปีครับแต่ถ้าเป็นเกมมือถือน่าจะเป็นโปเกมอนโกเป็นเกมแรกนะฮะที่เล่นต่อเนื่องมา โดยไม่ได้หยุดเลยนะฮะเป็นเกมแรกเลยนะครับต่อเนื่องมา 5 ปีนับตั้งแต่ วันเปิดที่หลุดออกมาให้เล่น 1 วันแรกเลยนะครับ ที่ทั่วโลกเขาเล่นกันแล้วประเทศไทยยังไม่ได้เล่นนะฮะผมก็โหลด APK มาลองเล่นได้วันหนึ่งนะครับ จนถึงวันนี้นะครับก็โอ้โห5 ปีแล้วอะ นาน นะครับ แล้วแน่นอนฮะในโปสเตอร์นะครับ ก็ ทุกปีก็จะมีโปสเตอร์ออกมาที่จะบ่งบอกถึงอนาคตว่าอนาคตเราจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่รู้มีอะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับ แต่ละปีก็จะมีฟีเจอร์ขึ้นมาเพิ่มมากมายเลยนะครับ อ่ะมาดู ในโปสเตอร์กันก่อนนะฮะก็จะเป็นภาพแบบรวมๆก็เป็นขาใครก็ไม่รู้นะฮะยาวมากเป็นขาเทรนเนอร์นะฮะ ใหญ่มาก นะครับ แล้วก็ มีซากุระนะฮะโปรยปลายแล้วก็ปิกาจูเต็มไปหมดนะฮะผมนับได้ประมาณ14ตัวได้มั้งปิกาจูนะครับ แล้วก็มีนิมเฟียนะฮะ ปีที่แล้วที่ผ่านมานิมเฟียจะโด่งดังมากนะครับ ตัวอื่นก็ไม่มีอะไรนะตัวอื่นทุกคนเคยเห็นแล้วมาดูตัวที่ เป็นไฮไลท์กันดีกว่านะครับตัวแรกนะครับนี่ครับผมเจ้านกฮูกตัวนี้นะครับเป็น starter ของ gen ที่ 7 นะครับ ชื่ออะไรนะโลเลตนะฮะตัวนี้เป็นโปเกมอนพืชนะเป็นนกฮูกปะ นกฮูกเป็นโปเกมอนพืชบินนะครับผมแล้วก็จะมีร่างที่3นะฮะร่างที่3คือร่างตายแล้วปะ <laughs> นะฮะโอ้ร่างที่3เขาดูเท่นะตัวนี้ดูเท่นะ ดีซิดวายป่ะ นะฮะ ก็เป็นพืชผีโอ้นี่น่าจะเป็นตัวแรกป่ะที่เป็นพืชแล้วก็ผีนะฮะน่าใช้นะน่าสนใจมากเลยก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยมาวันไหนนะครับ ไม่รู้จะปล่อยมาวันไหนก็ในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ตัวถัดมานะครับนี่ฮะ บางคนอาจจะมองเป็นแมวนะฮะแต่ผมมองเป็นเสือแล้วกัน <laughs> ชื่อลิเทนนะครับลิเทนนะไลเทนอ่านว่าเป็นไลเทนป่ะ นะครับน่าจะเป็นเสือนะครับ เสือหรือแมวก็ว่าไปนะฮะ นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นโปเกมอนไฟนะแน่นอนนะฮะ starter ก็จะมีพืชไฟแล้วก็น้ำเป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัวนี้โอ้ชื่ออ่านยากมากเลยนะฮะร่างที่3นี่อินซิเนอร์นะฮะ เป็นไฟมืดโอ้โหตัวนี้นี่ เอาไปฆ่าไอตัวเมื่อกี้เลย <laughs> คือเป็นตัวขัดกันเลยนะฮะไฟมืดก็คือชนะผีไอผีพืชแน่นอนนะฮะโอ้ตัวนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ <laughs> เท่ด้วยตัวนี้เท่เท่มากชอบนะครับก็อยากให้มาไวๆนะ มาดูตัวที่3กันครับนี่ฮะเป็นเหมือนแมวน้ำนะฮะชื่อป๊อปปิโล อ่านงี้ปะ <laughs> ป๊อปปิเลียนอะไรสักอย่างนะครับ เป็นแมวน้ำแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็ เป็นโปเกมอนน้ำนะ ร่างที่2ก็น้ำร่างที่3นี่เขาเท่มากเลยนะฮะ พิมมาเลียนา นะฮะก็จะเป็นโปเกมอน น้ำ fairy นะครับตัวนี้ก็ ฆ่าไอตัวเมื่อกี้แหละครับไอเสือเมื่อกี้ได้เลยเพราะว่า fairy เขาชนะธาตุมืดนะ ก็ อย่างว่าแหละครับมันชนะกันวนๆไปนะครับชนะวนๆไปแล้วก็ตัวนี้ก็จะไปแพ้ไอ้พืช อะไรนะพืชเมื่อกี้พืชผีนะ ก็จะแพ้ทางกันนะครับเดี๋ยวมาก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะว่าตัวไหนเก่งไม่เก่ง นะครับผมโอ้น่าใช้น่าเล่นมากเลยสำหรับเจนที่7คือเจนที่7เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับเรื่องการดีไซน์โปเกมอนเนี่ยนะครับ ออกมาเยอะมากเลยนะครับ แล้วมาดูอีกตัวหนึ่งนี่ฮะ มิวทูนั่นเองนะฮะเป็นมิวทูเป็นเมกามิวทูเอ็กนะครับ เป็นเมกามิวทูเอ็กนะ เมกาตัวอื่นมาหมดแล้ว ยังไม่หมด เหลือเมกามิวทูนะฮะเมกามิวทูเอ็กเนี่ยเป็นโปเกมอนพลังจิตต่อสู้นะโอ้น่าใช้ทีเดียวครับผม เป็นพลังจิตต่อสู้นะครับเท่มากเลยนะครับร่างก็จะเท่แบบนี้แต่เมกามิวทูเนี่ยไม่ได้โด่งดังเท่า เขาเรียกว่าอะไรไม่เท่เท่ามิวทูธรรมดานะมิวทูธรรมดาเท่กว่านะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเขาจะปล่อยมาเมื่อไหร่นะครับเมกามิวทูจะมาเซอร์ไพรส์เราตอนไหนนะครับผม มาดูตัวต่อไปครับนี่ปีนี้แหละที่เราจะได้เลยนะฮะโปเกมอน อะไรนะ โปเกมอนดนตรีนะครับเป็นโปเกมอนดนตรีนะครับผม ก็จะมาปล่อยในวัน น้องจะมาในวัน Community Day นะ เอ้ยไม่ใช่ Community Day วันโปเกมอน Go Fest นะครับโปเกมอน Go Fest นะฮะวันที่ 17-18 ที่จะมาถึงนี่แหละนะครับ ก็สำหรับที่สำหรับ คนที่ซื้อตั๋วนะสำหรับคนที่ซื้อตั๋วถึงจะได้จับนะครับผมก็ น้องเป็นโปเกมอน ชื่ออะไรอะ เมโลเอต้านี่นะครับเมโลเอต้านะครับเป็นโปเกมอน normal พลังจิตนะครับ ก็จะแพ้แมลงกับมืดนะครับชนะผีกับพลังจิต นะครับเอ้ยแพ้ ไม่ใช่ชนะคือทนท่าผีกับทนท่าพลังจิตนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าน่าใช้หรือเปล่านะเพราะว่า Max CP นี่ล่อไป 4,000 เลยนะครับ ไม่ธรรมดานะเอาไปยืนยิมน่าจะได้นะได้ป่ะไม่รู้นะครับ เป็นโปเกมอนมายาป่ะไม่น่าใช่นะใช่ป่ะไม่รู้ผมจำไม่ได้ นะครับ ก็น่าจะเอาไปยืนยิมได้ นะฮะ ก็มาดูตัวต่อไปครับก็ไม่ได้สลักสำคัญอะไรมากครับนี่ Castform นะฮะ ก็ ตัว Castform นะฮะบางคนก็เดาว่าจะปล่อย Castform Sunny นะร่างซันนี่เนี่ยเป็น shiny หรือเปล่า นะฮะเพราะว่าหน้าแดงมาเชียวแต่ว่าจริงๆมันต้องมีสีชมพูตรงไอขาหน่อยนึงนะ แต่อันนี้ไม่ชมพูนะฮะแต่ว่าคิดว่าปล่อยมาแน่นอนเพราะว่า Castform ฝนปล่อยมาแล้วใช่ไหมผมไม่ได้เลยอ่ะ หาก็ยากนะครับตอนกิจกรรมไม่ได้สักตัวนึงนะครับ <laughs> นะครับบ่น นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะซ่อนอยู่นอนซ่อนอยู่นี่ฮะ นะฮะสนอแลก sleeping นะฮะสนอแลกเขานอนหลับอยู่นั่นเองนะครับซึ่งเคยปล่อยมาแล้วนะฮะปล่อยหมีเนี่ยนอนตายเกลื่อนถนนเลยนะครับเป็นโปเกมอนที่ ตอนจับเนี่ยนะครับเขาจะนอนหลับนะฮะเป็นท่านอนหลับแบบนี้เลยนะครับใครยังไม่เคยได้บ้างนะครับผมเคยได้แล้วนะแต่ว่าพอจับมามันก็เหมือนเดิมอ่ะ <laughs> แต่รู้สึกว่าตอนถ่ายรูปมันจะเป็นนอนหลับนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็อาจจะปล่อยมาให้จับอีกนะครับ อ่ะก็เป็นโปสเตอร์สำหรับครบรอบปี5ปีนะแล้วก็ปีถัดไปแน่นอนครับเดี๋ยวเขาต้องปล่อยฟีเจอร์พิเศษอะไรต่างๆนานามาแน่นอนนะครับก็รอเล่นกันละกันนะครับ โปเกมอนโกขนาดโควิดนะครับเขายังทำเงินได้มหาศาลนะครับไม่ทิ้งเราแน่นอนนะฮะเล่นกันยาวๆทุกคนก็ต้องรักษาสุขภาพนะครับเพื่อจะได้เล่นกันต่อไปนะ พอโควิดหายปุ๊บเราก็จะได้ไปเล่นร่วมกันเหมือนเดิมอีกนะครับผมก็ยังอยากร่วมไปตีบอสกับเพื่อนๆที่ใต้ยิมนั่งคุยกันนะฮะเอาโปเกมอนมาอวดกันโอ้มีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องระวังตัวนะฮะช่วงนี้โควิดระบาดเยอะจริงๆนะฮะหน้ากากถ้าใส่2ชั้นได้ใส่เลยนะฮะใส่หน้ากากทางการแพทย์1ชั้นแล้วใส่หน้ากากผ้าอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะครับป้องกันโควิดนะครับไม่อยากให้ทุกคนติดนะครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆแค่นี้นะครับขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscription ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ